บาร์เทอร์คาร์ด ประเทศไทย ผู้นำแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการแบบไร้เงินสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย แถลงข่าวจัดงาน Bartercard National Networking 2024 โอกาสสำคัญสำหรับผู้ประกอบการและนักธุรกิจสมาชิกบาร์เทอร์คาร์ดที่ต้องการเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจในยุคดิจิทัล โดยนางสาวเรวดี วัฏฏานุรักษ์ กรรมการผู้จัดการบาร์เทอร์คาร์ด ประเทศไทยได้กล่าวถึงความพิเศษของงานในครั้งนี้ว่า Bartercard National Networking 2024 ไม่ใช่แค่งานสัมมนาทั่วไป แต่เป็นประตูสู่โอกาสทางธุรกิจที่ไร้ขีดจำกัด ผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ AI เป็นเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจ ลดต้นทุน และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสอันดีในการขยายพันธมิตรทางธุรกิจกับกว่า 120 นักธุรกิจ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในยุคดิจิทัล ร่วมสร้างโอกาสเติบโตทางธุรกิจไปพร้อมกับบาร์เทอร์คาร์ด เสริมแกร่งด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม AI เทคนิค เทรนด์ใหม่ๆ สำหรับสมาชิกบาร์เทอร์คาร์ด โดยเฉพาะผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการเป็นสมาชิก และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ที่ www.bartercard.co.th
โอเคค่ะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นงาน Bartercard National Networking 2024 Unlock Future with AI ขยายศักยภาพธุรกิจด้วย AI ค่ะ จุดประสงค์ในการจัดงานคือในเรื่องของการเพิ่มโอกาสในการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจให้กับสมาชิกของ Bartercard ค่ะ เป็นโอกาสที่นักธุรกิจกว่า 120 ท่านจะได้มารวมตัวกันทำความรู้จักกันเพื่อเพิ่มโอกาสในการต่อยอดธุรกิจกันได้ และที่สำคัญค่ะ มากไปกว่านั้นคือมีในเรื่องของการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับนักธุรกิจค่ะ โดยวันนี้เองเราทราบอยู่แล้วว่าในเรื่องของเทคโนโลยี AI ได้เข้ามามีผลมีบทบาทในการบริหารธุรกิจเป็นอย่างมาก ซึ่งเราก็ได้มีการเชิญวิทยากรค่ะ ได้มาให้องค์ความรู้ให้กับสมาชิก Bartercard ด้วย ว่าวันนี้เราจะสามารถนำ AI เข้ามาปรับใช้ในธุรกิจได้อย่างไร และจะมีผลในการบริหารธุรกิจให้เติบโตในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง
บ้างอะค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อวันนี้เองเราทำหน้าที่ในการให้องค์ความรู้กับลูกค้า ในส่วนของ Bartercard เองเราก็ต้องไม่หยุดในการพัฒนาด้วยเช่นกัน อย่างแรกเลยค่ะ เรามีเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ในการบริหารฐานข้อมูลของลูกค้า ซึ่งในส่วนนี้เรามีการนำ AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการซอฟต์แวร์ด้วย และในเรื่องของทีมงานค่ะ เรามีการจัดอบรมให้กับทีมงานอย่างต่อเนื่อง ให้ทีมงานของ Bartercard เองได้มีโอกาสในการมีความรู้เท่าทันกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน ให้รู้ว่าวันนี้มีเครื่องมืออะไรบ้างในการทำงาน เพื่อที่จะได้สามารถเลือกใช้เครื่องมือบางอย่าง มาปรับใช้ในการให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และในส่วนของกลุ่มของสมาชิกเองค่ะ เราก็มีการจัดงานในเรื่องของการให้องค์ความรู้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน เหมือนอย่างเช่นการที่จัดงานขึ้นมาในครั้งนี้ และถ้าเกิดว่าลูกค้าเองต้องการที่จะมีการ apply นำ AI เข้าไปใช้ในธุรกิจ Bartercard มีส่วนช่วยในการสนับสนุนอย่างไรได้บ้าง เราจะเป็นคนกลางค่ะที่เชื่อมโยงคู่ค้าสมาชิกที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ AI ให้ได้เจอกับลูกค้าที่มีความต้องการใช้ AI ให้ได้มาพบกัน เมื่อได้มีโอกาสในการต่อยอดธุรกิจกัน เลือกใช้บริการซึ่งกันและกันแล้ว ก็ยังสามารถที่จะชำระค่าบริการโดยสินค้าหรือบริการของตนเอง ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินสดได้อีกด้วยค่ะ ถ้าอย่างยกตัวอย่างว่าคำว่าการใช้ AI มาเรื่องของการลดต้นทุนของ Bartercard อย่างแรกเลยค่ะ วันนี้เอง Bartercard เองสามารถนำ AI มาใช้ในเรื่องของการบริหารฐานข้อมูลของลูกค้าทำให้ทีมงานที่เรามีอยู่อะค่ะ เราสามารถที่จะ utilize เวลาของเขาในการทำงานอย่างเช่น สมมติการจัด report 1ฉบับ อาจจะใช้เวลาเมื่อก่อนหู2-3 ชั่วโมงในการวิเคราะห์ฐานข้อมูลลูกค้า วันนี้เองสามารถทำเสร็จได้ภายใน 5 นาที 10 นาที เวลาที่เหลือเราสามารถนำเวลาของทีมงานที่เหลือค่ะ ไปใช้ในการให้บริการลูกค้าได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ อันนี้คือเรื่องของการลดต้นทุนด้านหนึ่งละ และมากไปกว่าเรื่องของการลดต้นทุน สิ่งที่เรามองเห็นคือการเพิ่มรายได้ หมายความว่า Bartercard เราคือ Service Business ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีเวลาของทีมงานมากขึ้น สามารถที่จะเอาเวลาที่เหลือเพิ่มขึ้นตรงนี้ไปอยู่ใกล้ตัวกับลูกค้าได้มากขึ้นกว่าเดิม ให้บริการลูกค้าได้ใกล้ชิดกว่าเดิม ออกไป visit ลูกค้ายกหูโทรศัพท์คุยกับลูกค้าได้มากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือเรื่องของการ service ที่มากขึ้น ซึ่งก็จะได้ผลกลับมาในเรื่องของยอดการแลกเปลี่ยนที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับ Bartercard ประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันเรามีฐานลูกค้าอยู่ประมาณ 3,000 กว่าธุรกิจใน 6 ออฟฟิศค่ะ 3 สาขาอยู่ที่กรุงเทพ 3 สาขาอยู่ที่ต่างจังหวัดคือพัทยาภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่ เรียกได้ว่าครอบคลุมหัวเมืองเลยค่ะ ในส่วนของไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ในส่วนของ Bartercard เองไฮไลท์หลักๆของเราเลยค่ะ เรามีการพัฒนาในส่วนของ mobile app โฉมใหม่ค่ะ ซึ่งเตรียมจะเปิดตัวในปลายปีนี้ ซึ่งตัวนี้แหละค่ะที่จะเป็นเรื่องของการนำ AI เข้ามาใช้ในการบริหารงาน ซึ่ง mobile app โฉมใหม่จะมีหลายๆฟังก์ชัน ยกตัวอย่างเช่น การค้นหาสมาชิก Marketplace Shopping ออนไลน์หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดการร้านค้าของลูกค้า ซึ่งเราตั้งเป้าว่าเครื่องมือตัวนี้ค่ะ จะเป็นการ connect สมาชิกให้ใกล้กันได้มากขึ้น มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนสินค้าบริการกันได้มากขึ้นกว่าเดิม เหมือนที่เราพยายามบอกว่า Bartercard เราเป็นคนกลางนะคะ connecting business connecting people ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในสภาพเศรษฐกิจเองในเรื่องของการทำการตลาดเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในส่วนของธุรกิจของ Bartercard เองอยากฝากทุกท่านค่ะว่าวันนี้ในภาคของธุรกิจนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันยากมากมันเหนื่อยมากในการทำธุรกิจในปัจจุบัน ดังนั้นวันนี้การเปิดรับเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะเข้าไปเป็นตัวช่วยในการจัดการช่องว่างของธุรกิจ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้กับธุรกิจได้ นี่แหละค่ะคือหน้าที่ของ Bartercard ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สามารถแจ้งความประสงค์มาที่ Bartercard ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องทางเว็บไซต์ www.bartercard.co.th หรือเว็บ Facebook ของ Bartercard Facebook Bartercard Thailand หรือเบอร์โทร 02 024 1000 ค่ะ Bartercard ยินดีที่จะมอบหมายให้กับทางทีมที่ปรึกษาการค้า ไปพบไปพูดคุย วิเคราะห์ร่วมกันค่ะว่าธุรกิจของคุณต้องการอะไร แล้วหน้าที่ของ Bartercard สามารถตอบโจทย์นั้นได้ด้วยวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง โดยการที่ทางทีมที่ปรึกษาการค้าได้เข้าไปพบกันในการพูดคุยกันจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ